พี่พงษ์
ครับ
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลีนเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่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 
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
พี่พงษ์
อืม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สันนั่นแหละ
เฮ้ย
อยู่ในโรงพยาบาลมาดีฟังให้ดีเลยก่อน ก็ยังไม่เชื่อมานะ แต่ก็ได้ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีคุณค่าอะไรแล้วคนมีเจ้าของอยู่นี่เอง
ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปสิไป
เออไปไปก็ได้ คุณ
ตามชมเส้นทางบันเทิงต่อกันด้วยศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบเป็นรายการต่อไปนะครับ
อืม
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้โลกาธิโปจะนิปโกชายีผู้คล้อยตามโลกควรใช้ปัญญาเพ่งพินิจ
อืม
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูพลังความรักความสามัคคีของเด็กๆกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าปากากยอที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ
อืม
น้องๆชูธงไตรรงค์และร้องเพลงชาติไทยเสียงดังกึกก้องแสดงความรักชาติรักแผ่นดินส่งกำลังใจให้ทหารกล้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวชายแดนไทยกัมพูชา
อืม อืม กะ อืม
ลากันพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ I don't
การทำความดีนั้นโดยมากเป็นการเดินทวนกระแสความพอใจและความต้องการของมนุษย์ จึงทำได้ยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ แล้วจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร